คะสั่งซื้อยาไปเพื่อรักษาปลาประมาณวันที่ 19 มิถุนายนนะคะ เอาจริงๆ ตัวนี้พี่เมย์แอบกังวลนะคะ ว่ากลับมาได้ปกติไหมเพราะผังผืดต่างๆ ไม่ว่าจะครีบเครื่องกระโดงและหางหุบติดหนีบจนกระทั่งหดตัวหมดแล้วค่ะ ได้รับผลิตภัณฑ์เซตยาคุณลูกค้าก็ทำการรักษานะคะ ประมาณวันที่ 20 มิถุนาค่ะ โดยพี่เมย์จะมีวิธีการให้อย่างละเอียดนะคะ หากใครซื้อไปแล้วนะคะ ขอวิธีการใช้กับพี่เมย์แบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นผลหลังจากการใช้งดอาหาร 3 วันแรกนะคะ จะเห็นว่าเป็นปลาตัวเดียวกันนะ สังเกตตำหนิที่หางนะคะ ตะเกียบนะคะ แล้วก็ใบหูค่ะจะมีรอยเว้าเหมือนกัน อันนี้ผ่านไป 3 วันค่ะ อันนี้เป็นประมาณวันที่ 5 ค่ะ เตรียมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วใส่ยาทุกอย่างซ้ำอีก 1 รอบนะคะ มาดูล่าสุดค่ะ เวลาผ่านไปประมาณ 9 วันค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าน้องจะสามารถกลับมาฟื้นฟูได้ขนาดนี้นะคะ จะบอกว่าเรื่องน้ำการป้องกันเชื้อรวมถึงอาหารวิตามินสำคัญที่สุดค่ะ อันนี้ก็เป็นรีวิวที่คุณลูกค้าส่งมาให้ปลาป่วยรีบทำการรักษาอย่าให้ติดเชื้อนานค่ะ